สวัสดีครับ ผมทีมงานอ้นมิวสิกนะครับ วันนี้จะพามาดู Power Mix นะครับ ตัวใหม่จาก T Acoustic ครับ ซึ่งตอนนี้ T Acoustic ก็ทำตัวย่อมาเป็น เอ ที เอส ครับ ของคุณทอย Tiggersound นี่เอง วันนี้มีสินค้าใหม่มาคือ Power Mix ตัว พี เอ็ม แปดศูนย์ศูนย์แปด ครับ ใช้ตัวย่อว่า เอ ที เอส ครับ จริงๆแล้วก็เป็นยี่ห้อ T Acoustic ครับ T Acoustic เดิมที่ทำออกมารอบแรกเป็นไมโครโฟน แล้วก็เป็น Power Amp ต่างๆ วันนี้มาเป็น Power Mix ตัวนี้กำลังขับข้างละ แปดร้อย วัตต์นะครับ สามารถดันโหลดข้างละ สี่ โอห์มได้สบายๆ วันนี้ผมลองโหลดหนักๆดูครับ โดยการใช้ขับตู้ สิบแปด นิ้วครับ ข้างละสองใบ แล้วก็ตู้ ตู้ แปดคูณสอง อีกข้างละใบครับ หมดนี่นะครับ ซับ สิบแปด สี่ใบ ตู้กลางแหลม สองใบ ผมใช้ Power Mix ตัวเดียวในการขับครับ Power Mix ตัวเนี้ย ตัวข้างละ แปดร้อย วัตต์ อ่า ตัวนี้ตัวเดียวเอาไปเล่นคาราโอเกะได้เลย ก็ค่อนข้างจะแรงพอสมควรครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงมันดู วันนี้ผมจูนนิดหน่อยครับ เพื่อให้เข้ากับเพลง ปรับ อี คิว ไปประมาณนี้ครับ แรงมากครับตัวนี้ เมื่อกี้ลองดันดู ดอกเสียงกลางแทบกระเด็น <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงของมันดูว่ามันจะแรงประมาณไหนได้
มีเด็กสาวไม่น้อยค่อยค่อยหายตัวแล้วหายไป พวกผู้ชายไปรบรบเพื่อไทยใหญ่ ซื้อปืนดังต่อไป ก้องทั่วราชาผู้หญิงอยู่บ้านก้มหน้ารับกรรมจากสงครามนั่นก็ถูกข่มขืนนี่ก็ถูกข่มขืนทั้งกลางวันกลางคืนบางก็โดนฆ่าตายบางปล่อยชีวิตไว้ความเป็นคนอยู่ไหนไม่มีตนมีตัวมีแต่ความหวาดกลัวขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยแล้วโซโล่เลยพี่ก้องเย้เช่นั่นก็ถ ถูกข่มขืนนี่ก็ถูกข่มขืนทั้งกลางวันกลางคืนบางก็โดนฆ่าตายบางปล่อยชีวิตไว้ความเป็นคนอยู่ไหนไม่มีตนมีตัว มีแต่ความหวาดกลัว เธออายุสิบสองตอนออกจากบ้าน
บอกจะไปไม่นานแค่ไปเลี้ยงวัว
จวบจนถึงวันนี้ก็ไม่พบตัวเธอหายไป พบว่าถูกยิงทิ้งเหมือนเหมือนคนลืม
ถูกลักไปข่มขืนแล้วฆ่าตาย
ศพไม่เคยถูกฝังย้ำเตือนใจไทยใหญ่ ให้ลาบจำ ให้จดจำ ไว้ในใจไทยใหญ่
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย
โอเคครับ ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวครับ นี่ครับ ผมเอาต่อสาย ออกจากหลัง power mix ของเส้นนะครับ วิ่งไปที่ตู้ซับ แล้วก็พ่วงไป ข้างละสามใบนะครับ ตัวนี้มีช่องสัญญาณตัว sub out ด้วยครับ คือช่องนี้ครับ สามารถปล่อยสัญญาณไปที่ power amp power amp ที่มี cross ก็ได้ หรือว่าปล่อยไปที่หลัง cross แล้วก็ไปขับ sub แยกก็ได้ครับ ถ้าเราเอาตัวนี้ครับเป็นตัวขับกลางแหลม มีสัญญาณ sub out เพิ่ม แต่ตัวนี้เป็นสัญญาณ สัญญาณ main out ถ้าเราใช้เป็น mix ใบก็เอาตัวนี้ไปผ่าน cross แต่ถ้าเราใช้ power mix เป็นขับกลางแหลมก็เอาตัวนี้ไปขับ sub ช่วยได้ให้มันแน่นๆ โดยตัวนี้มันจะมี volume แยกเร่ง sub ต่างหาก นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเราต่อช่อง sub out เมื่อกี้ครับ เราต่อไปที่ power amp ที่มี cross ในตัว แล้วก็เร่งตัวนี้ได้เลย แยกให้ดังให้เป็น sub bass ดังขึ้นมากๆได้ มันจะมีปุ่มเลือกให้เลือก ถ้าจะให้สัญญาณออกไปที่ sub ด้วยเราก็กดตัวนี้ สัญญาณก็จะวิ่งไปที่ช่อง sub out ด้วย ตอนนี้ผมกดแค่ main out อย่างเดียว เพราะว่าผมใช้เป็นเสียงรวมไป ออกจาก power mix โดยตรงใช้ power amp จาก mix ตัวนี้แรงมากครับ ข้างละแปดร้อยวัตต์เต็มๆครับ ผ่านการโมโดยคุณทอยและพี่อั๋น ใช้ ปั๊มปั๊มโลโก้ใหม่มาเป็น เอ ที เอส ครับ ตัวย่อเรียกง่ายๆ ถ้า T Acoustic มันจะมัน <laughs> เรียกยากนี่มันยาว เลยย่อเป็น เอ ที เอส รูปร่างจะประมาณนี้ครับ ตัวเดียวเมื่อกี้ผมดันสิบแปด สี่ใบ ให้ดูหลังตู้ นี่ครับ วิ่งสองเส้นมาแล้วก็มาเข้าหลังตู้ลำโพง แล้วก็พ่วงไปที่ตู้กลางเลย แบบนี้ครับ
ชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย
ตัวนี้เป็น sub สิบแปด
กายกับไม่เจอ
เอ ที เอส แปดหนึ่งแปด ของคุณทอยครับ แล้วเสียงกลางเป็นของพ่อเลี้ยงก็คือตัว คอลัมน์แปดคูณสอง
หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข
ตัว sub เป็นตัว เจ บี แอล ตัวเดียวเล่นคาราโอเกะได้เลยครับผมว่าถ้าจูนดีๆนี่ แรงเลยครับ หรือจะเอาไปใช้ งานอย่างอื่นก็ได้ ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย คุณอั๋นคุณอั๋นกับคุณทอยลองมาประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วครับ จริงๆจะทำเป็น mix กระเป๋าออกมา พอดีมันมี mix กระเป๋าของพี่ทอมมี่อยู่แล้วหนึ่งรุ่นก็เลยไม่ได้ทำ เลยเป็นตัวนี้ออกมาครับ เครื่องมือค่อนข้างครบครับ มีเอฟเฟกต์ มี สัญญาณ sub out aux ก็มีครับ สัญญาณ aux ช่องนี้ มีช่องไป aux ได้ ตัวนี้เล่นดนตรีได้ครับ โอเค คร่าวๆจะประมาณนี้ครับ เอ ที เอส พี เอ็ม แปดศูนย์ศูนย์แปด ครับ เป็น power mixer ตัวใหม่จาก T Acoustic Trigger Sound สนใจก็ติดต่อผ่าน ผ่านผมได้เลยครับ ตัวนี้สั่งผมได้เลยโดยตรง หรือถ้าสะดวกที่เชียงใหม่ก็ติดต่อที่คุณทอยที่สันป่าตอง ครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ขอจบการทดสอบเสียง Power Mix ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ